พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่สามร้อยแปดสิบ งานฉลอง ตอนนี้มู่ซื่อจือกลับมาแล้วต้องได้แต่งงานกับคุณหนูใหญ่ของพวกเราแน่ หากเป็นเช่นนั้นก็คือเรื่องมงคลยิ่งนัก สาวใช้ที่มาส่งข้าวยังคุกใต้ดินเดินผ่านไปแต่เสียงของพวกนางยังดังก้องอย่างชัดเจน ท่านแม่ท่านฟังเสียงสาวใช้ที่อยู่ด้านนอกสิเจ้ากะ อันหลิงอียังหวังจักได้ออกไปราวกับคนบ้า อีเอ๋อเจ้าฝึกจิตใจให้สงบอยู่ที่นี่เถิด หลี่ซื่อที่ตอนนี้มิเหลืออันใดแล้วจึงเห็นสถานการณ์ชัดเจนขึ้น มองแล้วคงต้องรอให้อีเอ๋อกลับไปจวนอ๋องอี้ก่อนจึงสามารถวางแผนใหม่อีกครั้ง แต่อีเอ๋อของนางต้องใจเย็นให้มากกว่านี้วันข้างหน้าจึงสามารถคิดหาวิธีเป็นนายหญิงของจวนอ๋องอี้ได้ ท่านแม่เราจักปล่อยให้มันเป็นเช่นนี้หรือเจ้าคะ อันหลิงอีแสดงออกอย่างชัดเจนว่ารับมิได้เหตุใดอันหลิงเกอต้องได้ทุกสิ่งตามที่ปรารถนาอยู่ข้างนอกแต่นางต้องมาอยู่ในคุกตั้งสามเดือน เด็กคนนี้เรื่องทั้งหมดเกิดจากใครเจ้ายังมิรู้ตัวอีกหรือ หลี่ซื่อแม้เจ็บปวดที่กล่าวออกมาเช่นนั้นแต่เพราะนางอยากให้บุตรสาวได้รู้จักคิดบ้าง ท่านแม่ หุบปาก นางกุมขมับเอาไว้บุตรีช่างทำให้นางผิดหวังเสียจริง นางฉลาดถึงเพียงนี้แล้วเหตุใดจึงมีลูกที่โง่เง่านัก เกอเอ๋อวันนี้เข้าวังต้องระมัดระวังให้มากแม้ปกติท่านโหเหมือนมิค่อยยุ่งเรื่องการเมืองแต่ที่จริงในใจเขามีแผนการบางอย่างอยู่แล้ว เจ้าค่ะท่านพ่อ ตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองกำลังวุ่นวายหทัยของฝ่าบาทก็มิเป็นสุขสำหรับมู่จวินฮานย่อมเป็นบุคคลแรกที่ฝ่าบาททรงหวาดระแวงในตอนนี้แต่การแต่งงานระหว่างจวนอ๋องมู่และจวนโหเคยกำหนดไว้นานแล้วเกรงว่าฝ่าบาทก็คงมิอาจขัดได้เช่นกัน ปัญหาจึงมาตกอยู่ที่จวนทั้งสองหากเป็นการแต่งงานของขุนนางธรรมดาก็มิเป็นอันใดทว่าตอนนี้อำนาจของจวนอ๋องมู่และจวนโหราวกับดวงตะวันที่ร้อนแรงโดยเฉพาะหลังจากที่ฮูหยินผู้เฒ่าให้อันหลิงเกอเป็นคนดูแลเรื่องทุกอย่างภายในบ้านจวนโหก็ยิ่งเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น ฝั่งมู่จวินฮานมิเพียงชนะศึกกลับมาแต่ตระกูลของเขายังยิ่งใหญ่มานานแล้วด้วยหากได้อันหลิงเกอที่เป็นคนละเอียดรอบคอบไปเป็นภรรยาทั้งยังมีครอบครัวที่คอยสนับสนุนเยี่ยงจวนโหอีกก็เกรงว่า นี่เป็นปัญหาที่อันอิงเฉิงกังวลใจเช่นกัน หากให้เกอเอ๋อแต่งงานกับมู่จวินฮานย่อมเป็นเรื่องดีอยู่แล้วแต่หากสาเหตุนี้ทำให้ฮ่องเต้ทรงหวาดระแวงขึ้นมาก็เกรงว่าจักได้มิคุ้มเสีย ท่านพ่อวางใจเถิดเรื่องนี้เกอเอ๋อรู้ดีแก่ใจเจ้ากะ เมื่อเห็นอันอิงเฉิงขมวดคิ้วมุ่นอันหลิงเกอก็รู้ทันทีว่าเขากำลังคิดอันใดอยู่ สถานการณ์ในตอนนี้นางพอควบคุมได้บ้างแล้วสิ่งเดียวที่ควบคุมยากที่สุดก็คือความคิดของฮ่องเต้ ต้องดูในงานเลี้ยงวันนี้ว่าฮ่องเต้นั้นคิดเห็นเช่นไรกันแน่ เชิญท่านโหและคุณหนูใหญ่อันนั่งเจ้าค่ะแม้แขกที่มาร่วมงานวันนี้จักมีมิน้อยแต่ตระกูลอันซึ่งมีเพียงอันอิงเฉิงกับอันหลิงเกอถูกเชิญเข้าไปในท้องพระโรง แขกบุรุษท่านอื่นได้ร่วมงานเพียงในบริเวณอุทยานและมีเฉพาะขุนนางสำคัญถึงได้เข้าไปในท้องพระโรง ที่นั่งฝั่งตรงข้ามของพวกนางคือมู่จวินฮานทว่าตอนนี้เขายังมามิถึง มู่ซื่อจือมาถึงแล้ว การมาถึงของมู่จวินฮานสามารถดึงดูดสายตาของผู้คนได้มิน้อยเพราะตัวละครหลักในวันนี้ก็คือเขา อันหลิงเกอสังเกตเห็นว่าแววพระเนตรของฮ่องเต้ที่ประทับอยู่ด้านบนคล้ายกำลังค้นหาอันใดบางอย่าง ครั้งนี้มู่จวินฮานและแม่ทัพน้อยลู่ต่างได้รับชัยชนะข้าจึงตั้งใจจัดงานเลี้ยงฉลองขึ้นเพื่อเป็นการต้อนรับทั้งสองฮ่องเต้ที่ภายนอกดูเหมือนมีความสุขอย่างมากทว่าภายในหทัยกำลังครุ่นคิดอย่างหนัก ตระกูลลู่มิได้ประสบความสำเร็จเยี่ยงจวนอ๋องมู่โดยเฉพาะชื่อเสียงในหมู่ราษฎรตอนนี้ภายในเมืองหลวงชื่อเสียงของจวนอ๋องมู่เป็นที่เลื่องลือจนแทบกลบพระองค์ที่เป็นฮ่องเต้อยู่แล้ว ทูลฝ่าบาทกระหม่อมคอยช่วยมู่ซื่อจือเท่านั้นจึงมิกล้ารับความดีความชอบพะยะค่ะลู่จ้านก้มหน้าทูลรายงานฝ่าบาทใบหน้าแฝงไว้ด้วยรอยยิ้มเบาบาง คำที่กล่าวออกมาของเขายิ่งทำให้ฮ่องเต้เกิดความสงสัยมากขึ้น เช่นนั้นความดีความชอบทั้งหมดก็จักตกเป็นของมู่จวินฮานผู้เดียวแล้วความดีผู้เป็นฮ่องเต้เยี่ยงพระองค์เล่า มู่จวินฮานรู้ดีว่าฮ่องเต้กังวลสิ่งใดและรู้ว่าต่อให้กล่าวอันใดออกไปก็ไร้ประโยชน์เขาจึงเลือกมิเอ่ยสิ่งใดเพียงแค่เดินไปนั่งยังที่ของตนเท่านั้น สายตาของเขามองไปยังอหลิงเกอที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามตลอดเวลาราวกับมิได้สนใจเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เลย ช่างเถิดทั้งสองคนล้วนมีผลงานกลับมามิทราบว่าพวกเจ้ามีความปรารถนาในรางวัลอันใดหรือไม่ ฮ่องเต้เพิ่งตรัสจบมู่จวินฮานก็ค่อยๆลุกขึ้นยืน ทูลฝ่าบาทกระหม่อมมีความปรารถนาหนึ่งที่อยากทูลขอพะยะค่ะ เมื่อได้ยินสิ่งที่มู่จวินฮานเอ่ยออกมาคนในท้องพระโรงก็หันมามองหน้ากันเหมือนรู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออันใด เจ้ากล่าวมาเถิดฮ่องเต้ก็ทรงทราบดีแม้ในหทัยมิยินดีเท่าไรนักทว่าทำได้แค่ตรัสออกมาพร้อมรอยแย้มพระโอษฐ์ ทูลฝ่าบาทกระหม่อมต้องการสานต่อการมั่นหมายในครั้งก่อนพะยะค่ะ เป็นดั่งที่คาดการเอาไว้ ยามนั้นท้องพระโรงจึงเกิดความเงียบทันทีเพราะมิมีผู้ใดกล้าเอ่ยออกมา อันหลิงเกอมองมู่จวินฮานที่ยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมรอยยิ้มมิมีผู้ใดรู้ว่านางกำลังคิดอันใดอยู่ ท่านโหที่อยู่ด้านข้างก็อดยกมือขึ้นปาดเหงื่อมิได้เรื่องนี้หากสำเร็จย่อมดีแต่หากมิสำเร็จก็เกรงว่าจวนโหและจวนอ๋องมู่ต้องโดนฝ่าบาทหวาดระแวงหนักขึ้นไปอีก แววตาของอันหลิงเกอร์สกับแววตาของมู่จวินฮานทำให้เห็นถึงความรักที่เขาแสดงออกมาอย่างเปิดเผยอันหลิงเกอจึงหัวเราะออกมาเบา ฮ่าฮ่า ช่างเถิดต่อให้ลำบากกว่านี้ขอเพียงมีความรักจากเขาก็พอแล้ว เคยมีผู้ใดเสียสละเพื่อนางถึงเพียงนี้บ้างเล่า ฝ่าฝ่าบาทเมื่อเห็นฝ่าบาททรงเงียบอยู่นานขันทีที่อยู่ด้านข้างจึงเรียกขึ้นมาอย่างกล้ากล้ากลัว ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่านี่เป็นเรื่องดีเพียงแต่มิรู้ว่าท่านโหอันและคุณหนูใหญ่อันคิดเห็นอย่างไร สุดท้ายฮ่องเต้ก็โยนปัญหาให้อันอิงเฉิงและอันหลิงเกอทันที อันอิงเฉิงมองบุตรีที่อยู่ด้านข้าง ตอนนี้มิว่าเรื่องเล็กหรือใหญ่เขาล้วนเชื่อใจเกอเออสิ่งสำคัญที่สุดมักอยากให้นางได้รับไปเช่นกัน ทูลฝ่าบาทกระหม่อมมิเห็นต่างจากมู่ซื่อจื่อและฝ่าบาทพะยะค่ะ เดิมทีฮ่องเต้คิดว่าอันอิงเฉิงเป็นคนระมัดระวังคงเข้าใจความหมายของพระองค์ดีมิคิดเลยว่าเขาจะเห็นด้วยเช่นนี้ หากเป็นเช่นนี้พระองค์คงหมดวิธีจะตรัสอันใดได้อีก ทูลฝ่าบาทกระหม่อมขอรางวัลบ้างได้หรือไม่พะยะค่ะอยู่ๆลู่จ้านก็ลุกจากที่นั่งแล้วเดินออกมาแววตาของเขามองตรงไปยังอันหลิงเกอ นางจึงอดหลบเลี่ยงสายตาเขามิได้เพราะสำหรับลู่จ้านแล้วนางมิรู้ว่าควรปฏิบัติตัวต่อเขาอย่างไรดี มิทราบว่าแม่ทัพน้อยลู่ต้องการสิ่งใดหรือ ฮ่องเต้ที่เห็นว่าลู่จ้านลุกขึ้นมาจึงเปิดทางให้และรออยู่นิ่ง ฮ่าฮ่า ทูลฝ่าบาทกระหม่อมมิต้องการสิ่งใดเพียงอยากทูลขอคนเพียงคนเดียวเท่านั้นพะยะค่ะ หืม ฮ่องเต้รู้สึกตระหนกขึ้นมา เมื่อเห็นท่าทางที่ลู่จ้านและอันหลิงเกอมองกันไปมาภายในหทัยก็เริ่มเกิดความกังวล หากลู่จ้านต้องการแย่งชิงอันหลิงเกอกับมู่จวินฮานขึ้นมาพระองค์ควรทำอย่างไรดี มิทราบว่าผู้ที่แม่ทัพน้อยลู่จักขอเป็นผู้ใดและอยู่ในท้องพระโรงตอนนี้หรือไม่แม้ฮ่องเต้ทรงลำบากพระทัยมากเพียงใดก็ทำได้แค่ตรัสถามออกไปเท่านั้น บัดนี้ทุกคนในท้องพระโรงล้วนมองออกถึงความลำบากพระทัยของฝ่าบาทแต่มิมีผู้ใดกล้าเอ่ยปากเพื่อแก้ไขสถานการณ์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เคยคุยกันไว้นานแล้วบัดนี้ทั้งสองบุรุษกลับมายื้อแย่งกันในท้องพระโรงจึงเป็นเรื่องที่น่าอับอายยิ่งนัก ทูลฝ่าบาทกระหม่อมละอายแก่ใจยิ่งนักเพราะคนที่กระหม่อมต้องการขอคือบุตรสาวภรรยาเอกแห่งจวนโหอันพะยะค่ะลู่จ้านทูลตอบอย่างตรงไปตรงมาและกล้าหาญ อันหลิงเกอได้ยินดังนั้นก็เกิดความตระหนกขึ้นมา จากนั้นก็หันไปสบตากับลู่จ้าน ภายในท้องพระโรงจึงเกิดความโกลาหลทันทีลู่จ้านต้องการสู้กับมู่จวินฮานอย่างนั้นหรือ เมื่อครู่มู่จวินฮานเพิ่งเอ่ยถึงเรื่องการมั่นหมายแต่บัดนี้ลู่จ้านเอ่ยถึงอันหลิงเกอออกมาโดยตรงแล้วจักมิให้พวกเขากระวนกระวายได้อย่างไร
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ